มีสาระเข้าใจง่าย พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้จากคนข่าวตลอดวันเพื่อให้ทันทุกเหตุการณ์สำคัญ Mono ยี่สิบเก้า News สร้างสรรค์มีสาระเข้าใจง่าย Mono ยี่สิบเก้า News อัปเดตข่าวสารทุกวันอย่างสร้างสรรค์ มีสาระเข้าใจง่าย พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้จากคนข่าวตลอดวันเพื่อให้ทันทุกเหตุการณ์สำคัญ Mono ยี่สิบเก้า News สร้างสรรค์มีสาระเข้าใจง่าย Mono ยี่สิบเก้า News อัปเดตข่าวสารทุกวันอย่างสร้างสรรค์ มีสาระเข้าใจง่าย พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้จากคนข่าวตลอดวันเพื่อให้ทันทุกเหตุการณ์สำคัญ Mono ยี่สิบเก้า News สร้างสรรค์มีสาระเข้าใจง่าย Mono ยี่สิบเก้า News อัปเดตข่าวสารทุกวันอย่างสร้างสรรค์ มีสาระเข้าใจง่าย พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้จากคนข่าวตลอดวันเพื่อให้ทันทุกเหตุการณ์สำคัญ Mono ยี่สิบเก้า News สร้างสรรค์มีสาระเข้าใจง่าย Mono ยี่สิบเก้า News อัปเดตข่าวสารทุกวันอย่างสร้างสรรค์ มีสาระเข้าใจง่าย
กรรมาธิการเศรษฐกิจเรียกเข้าหารือแล้ว
บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า นิโคตินสูง อันตรายเหมือนกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้พบกัน สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีโดยประมาณครับที่หน้าจอ Mono twenty-nine นะครับเจอกันช่วงบ่ายๆแบบนี้เช่นเคยกับเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจช่องทางออนไลน์ของเราติดตามกันได้เช่นเดียวกันนะครับ Facebook Live เข้าไปที่ Facebook Fanpage Mono ทเวนตี้ไนน์ นะครับแล้วก็รวมไปถึง Mono ทเวนตี้ไนน์ News รวมไปถึง YouTube Channel นะครับก็ติดตามได้เข้าไปที่ Mono ทเวนตี้ไนน์ นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เจาะข่าวเด็ดไปเริ่มต้นที่จังหวัดสุโขทัยครับจากกรณีของการที่ผู้ต้องขังรายหนึ่งนะครับ ที่กำลังอยู่ระหว่างการรักษาตัวสืบเนื่องมาจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลครับแต่ปรากฏว่าอาศัยจังหวะช่วงกลางดึกนะครับงัดห้องพักแล้วก็หลบหนีออกจากโรงพยาบาลไปเจ้าหน้าที่ใช้เวลาติดตามตัวอยู่หลายวันสุดท้ายวันนี้ สามารถติดตามตัวผู้ต้องหารายนี้ได้แล้วครับ นี่คือช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตัวนายสิทธิชัยช่วยเพ็ญนะครับอายุ สามสิบหก ปีนายสิทธิชัยคนนี้เป็นผู้ต้องขังในคดียาเสพติดแล้วเป็นผู้ต้องขังผู้ต้องหาคนสำคัญของจังหวัดด้วยครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่นะครับได้ระดมกำลังกันเป็นร้อยนายครับปิดล้อมพื้นที่ป่าบริเวณเขาพระบาทใหญ่ในพื้นที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยอยู่นาน ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่สืบสวนสภ.สวรรคโลกได้รับแจ้งนะครับว่ามีผู้พบเห็นบุคคลลักษณะคล้ายๆกับนายสิทธิชัยในบริเวณพื้นที่ตรงนี้ครับ ตำรวจจึงเข้าไปตรวจสอบ เมื่อผู้ต้องขังเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทิ้งรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการหลบหนีเอาไว้ที่เชิงเขาด้านล่างครับแล้วก็วิ่งหนีขึ้นเขาไปนะครับ ที่นี่คือเขาโซกเป็ดเป็นพื้นที่ป่ารกทึบ ตำรวจได้ทำการตรวจทะเบียนรถแล้วก็พบว่าเป็นรถจักรยานยนต์คันเดียวกันกับที่ผู้ต้องขังนั้นใช้ในการหลบหนีจริงๆนะครับ โดยเจ้าหน้าที่นับร้อยนายไม่ว่าจะเป็นตำรวจ เป็นตชดเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่เรือนจำสวรรคโลกแล้วก็เจ้าหน้าที่จากเรือนจำใกล้เคียงครับ รวมกันเนี่ยนะครับกว่าร้อยนายครับต้องระดมกำลังกันปิดล้อมป่าพื้นที่บริเวณแถบนี้นะครับ จนสุดท้ายผู้ต้องขังรับแรงกดดันไม่ไหวและในวันนี้จึงออกมามอบตัวในที่สุดนะครับ โดยผู้ต้องขังรายนี้หลบหนีออกจากโรงพยาบาลสวรรคโลกตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงคืนเศษๆของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับเพราะว่าหลังจากที่ถูกนำตัวไปคุมขังที่สภ.สวรรคโลก ก็ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าตอนที่หลบหนีจากการรักษาออกมาเนี่ยนะครับรักษาตัวจนอาการดีขึ้นแล้วแต่พอชาวบ้านในพื้นที่ทราบข่าวอย่างนี้ก็กังวลแหละครับหวาดวิตกกันนะครับ ทีนี้เมื่อมีจังหวะนะครับผู้ต้องขังรายนี้เนี่ยเขาอาศัยจังหวะตัดเหล็กห้องพักที่เขาพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับตัดเหล็กแล้วก็หลบหนีออกมาหลังจากนั้นขโมยรถจักรยานแถวแถวโรงพยาบาลครับ แล้วก็มาจนถึงที่บ้านเพื่อนแล้วก็ไปขโมยรถจักรยานยนต์ของเพื่อนเพื่อขับขี่หลบหนีไปอีกต่อหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ตำรวจได้มีการตั้งรางวัลนำจับถึง สองหมื่น บาทสำหรับผู้ที่พบเบาะแสเพราะว่านายสิทธิชัยคนนี้ถือว่าเป็นพ่อค้ายาเสพติดแล้วก็เป็นผู้ต้องขังยาเสพติดคนสำคัญของพื้นที่ครับ สุดท้ายวันนี้สามารถติดตามควบคุมตัวได้นะครับปิดล้อมกดดันจนเจ้าตัว ยอมออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในที่สุดนะครับ คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกประเด็นหนึ่งครับจับตาและติดตามอย่างใกล้ชิดกับการเปิดสถานบันเทิงครับเพราะว่าสบคชุดใหญ่กำลังจะมีการพิจารณาในเบื้องต้นวันพรุ่งนี้นะครับที่จะมีการประชุมสบคกันขณะเดียวกันครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับกิจการสถานบันเทิงโดยเฉพาะนักร้องศิลปินอิสระที่ประกอบอาชีพในผับในบาร์ต่างๆครับก็ออกมาร้องขอให้ภาครัฐช่วยเลื่อนกำหนดระยะเวลาการเปิดสถานบันเทิงให้เร็วขึ้นกว่ากำหนดซึ่งกำหนดณวันนี้เนี่ยไปอยู่ที่ สิบหก มกราคมปีหน้านะครับเพราะเขาบอกว่า สอง ปีผ่านมาไม่ได้ประกอบอาชีพครับต้องหันหน้าไปทำอาชีพอื่นแต่รายได้ก็ยังไม่เพียงพอกับรายจ่ายที่มีครับ
ศรัทธา ไม่มีท้อ
นี่คือบิ๊กศิลปินอิสระวัย สามสิบสอง ปีครับนายสุพัฒน์ใจมีธรรม บิ๊กบอกกับทีมข่าว Mono Twenty Nine ครับว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับในรอบ สอง ปีเลยครับที่ได้จับกีตาร์ร้องเพลงอีกครั้งหลังจากที่สถานบันเทิงผับบาร์ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาใช้ประกอบอาชีพเนี่ยต้องปิดไปเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปนะครับสองปีที่ผ่านมาจากเดิมที่เคยร้องเพลงที่เคยเล่นดนตรีอยู่ตามสถานบันเทิงต่างๆตามงานอีเวนต์ต่างๆเจ็ดวันต่อสัปดาห์มีงานทุกวันครับมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนที่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทแต่ณวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ปรับตัวหันมาเป็นไรเดอร์ครับจัดส่งอาหาร Delivery รายได้เนี่ยเขาบอกว่าทุกวันนี้มีรายได้แต่ลดลงเกินไปกว่าครึ่งหนึ่งครับ แต่ทีนี้รายจ่ายยังคงเท่าเดิมไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าห้องพักค่าน้ำค่าไฟค่างวดผ่อนรถจักรยานยนต์ โดยเขายังสะท้อนนะครับว่าที่ผ่านมาคนทำงานกลางคืนนั้นเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ แล้วจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้กลับไปทำงานตามปกติได้ครับ ทั้งๆที่เพื่อนๆร่วมอาชีพผู้ประกอบการอีกจำนวนไม่น้อยที่ก่อนหน้านี้ก็มีความหวังครับว่าจะได้กลับมาเปิดให้บริการในวันที่หนึ่งธันวาคมตามแนวทางของรัฐบาลนะครับ ก็มีการไปหาเงินมาลงทุนมาปรับปรุงมารีโนเวทร้านกันแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ไปต่อครับเพราะว่ากำหนดการเปิดจากหนึ่งธันวาคมเนี่ยถูกเลื่อนออกไปเป็นสิบหกมกราคม เขาก็เลยอยากจะขอให้ภาครัฐอยากจะขอให้รัฐบาลมองเห็นความเดือดร้อนแล้วก็หวังให้รัฐบาลเลื่อนการเปิดสถานบันเทิงให้เร็วขึ้นจากกำหนดเดิมสิบหกมกราคมปีหน้าครับ
ระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราก็แลนแลนแค้นมากครับ เพราะว่าบางคนก็ต้องขายเครื่องดนตรีบางคนปิดกิจการขายลำโพงซื้อลำโพงซื้อลำโพงซื้อ power ซื้อแอมมาตัวหนึ่งสี่ห้าหมื่นแต่ต้องมาขายหมื่นสองหมื่นเพื่อตัดราคาจะได้มีเงินเข้ามาเพื่อประทังชีวิตและก็ใช้ หนี้สินที่เรามีนะครับ คือสองปีเนี่ย มาตรการเยียวยาที่ออกมาเนี่ยเยียวยาเราก็จริงแต่ มันไม่สามารถเยียวยาได้จริงๆนะครับ อ่าอยากให้มองตรงนี้
ขณะที่ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวก็คือคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ได้มีการเชิญตัวแทนกลุ่มศิลปินนักดนตรีอิสระรวมทั้งผู้ประกอบการสถานบันเทิงเข้าประชุมครับถึงมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการร้านอาหารกลุ่มนักร้องนักดนตรีกลางคืนที่ได้รับผลกระทบจากการออกมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลนะครับรวมไปถึงข้อเสนอมาตรการผ่อนปรนต่างๆเพื่อที่จะช่วยกันหาแนวทางช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ อีกด้านหนึ่งนายศิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับ ก็ระบุว่าขอให้สบคได้ทบทวนการเปิดสถานบันเทิงนะครับเนื่องจากว่าประเทศไทยเคยได้รับบทเรียนมาแล้วจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อมาแล้วครั้งหนึ่ง ขอให้สบคนั้นคิดเผื่อเอาไว้ด้วยครับว่าถ้าหากกลับมาเปิดแล้วถ้าหากว่าเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า อีกมีการกระจายเป็นวงกว้างซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทางสบคจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อการตัดสินใจที่ผิดพลาดในครั้งนี้ ส่วนทางด้านของรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียนกุลท่านเป็นนายกสมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทยนะครับล่าสุดเนี่ยคุณหมอท่านก็ได้โพสต์ Facebook ระบุว่าขอให้รัฐบาลนั้นคิดให้ดีก่อนการที่จะเร่งเปิดสถานบันเทิงก่อนกำหนดระวังจะซ้ำรอยในต่างประเทศ พร้อมกันนี้ก็ระบุบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ยังทำงานกันหนักอยู่ณวันนี้ แต่ก็อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกับว่าจะมีลุ้นนะครับเรื่องของการเปิดสถานบันเทิงเพราะว่ามีรายงานระบุว่าวันพรุ่งนี้การประชุมของสบคชุดใหญ่ ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับจะมีการประชุมพิจารณากันถึงเรื่องนี้ครับ โดยเฉพาะประเด็นการกำหนดมาตรการป้องกันและการควบคุมโควิด สิบเก้า ของกิจการสถานบันเทิงครับ โดยล่าสุดเนี่ยมีข้อเสนอ ที่มีรายงานว่าเป็นข้อเสนอเสนอเข้าสู่ที่ประชุมของสบคชุดใหญ่วันพรุ่งนี้ก็คือจะมีการเลื่อนกำหนดจากเดิมเนี่ยนะครับที่กำหนดว่าจะให้เปิด สิบหก มกราคม หกห้า คือ สิบหก มกราคมปีหน้า อาจจะขยับเข้ามาให้เปิดบริการได้ สิบหก ธันวาคมนี้ครับแต่ว่าจะเปิดได้เฉพาะพื้นที่นำร่องท่องเที่ยว สิบเจ็ด จังหวัดเท่านั้นนี่เป็นข้อเสนอที่จะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสบคในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องติดตามครับวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมสบคชุดใหญ่ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งนะครับมีท่านนายกเป็นประธานนี่เป็นอีกหนึ่งประเด็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่วันพรุ่งนี้ต้องจับตาว่าท้ายที่สุดแล้วการประชุมของสบคชุดใหญ่นะครับจะเคาะและจะหารือพิจารณาถึงมาตรการต่างๆเหล่านี้ของสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะออกมาอย่างไรครับ ด้านหนึ่งก็เป็นความเดือดร้อนของผู้ที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับสถานบันเทิงนะครับอีกด้านหนึ่งก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการกลับมาเปิดแล้วจะมีการแพร่ระบาดหรือว่าจะกลายเป็นคลัสเตอร์จะกลายเป็นระลอกใหม่อีกหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามกันพรุ่งนี้นะครับสบคจะพิจารณาออกมาอย่างไร คุณผู้ชมครับวันนี้เราไปปิดท้ายกันที่สถานการณ์ไฟป่ากันบ้างครับนี่เป็นโครงการดีๆนะครับเพื่อที่จะช่วยกันปกป้องพื้นที่ป่าแล้วก็ป้องกันสถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในทุกๆปีครับล่าสุดทางชมรมผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลได้จัดโครงการขึ้นมานะครับเป็นโครงการระดมทุนจัดหาอุปกรณ์เพื่อป้องกันและควบคุมไฟป่าให้กับอุทยานแห่งชาติแม่ปิงและเทศบาลตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประสบกับปัญหาไฟป่าอย่างรุนแรงในทุกๆปีโดยในแต่ละปีนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากไฟป่าจะกินพื้นที่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ไร่ต่อปีครับ ดรเจนชานรงค์ประธานชมรมผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลเปิดเผยว่าทางชมรมได้ลงพื้นที่ชุมชนบ้านก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนซึ่งเป็นพื้นที่บริเวณใจกลางอุทยานแห่งชาติแม่ปิงเพื่อศึกษาและวิจัยตามโครงการศึกษาและวิจัยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ภายใต้กรอบแนวคิดบ้านก้อแซนด์บ็อกซ์เพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่ตั้งแต่ปี หกสอง เป็นต้นมาเนื่องจากเห็นปัญหาภัยแล้งของชุมชนแห่งนี้นะครับไม่มีน้ำเพียงพอสำหรับการทำการเกษตรทำให้ชาวบ้านบางส่วนต้องเข้าไปหาของป่าในพื้นที่ป่าเพื่อสร้างรายได้และกลายเป็นหนึ่งสาเหตุของการเปิดเกิดไฟป่าในพื้นที่ โดยปกติแล้วในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนของทุกปีนะครับในพื้นที่ภาคเหนือจะต้องประสบกับปัญหาไฟป่าในหลายพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญครับที่เกิดไฟป่ารุนแรงที่สุดแห่งหนึ่งของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พื้นที่ป่าถูกเผาไหม้ไปกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ไร่ในปีนี้ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ถูกไฟป่าเผาไปกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่ ปัญหาที่เกิดขึ้นครับทางชมรมได้ร่วมกับหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานแห่งชาติกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้าไปพัฒนาด้านสาธารณูปโภคและบริหารจัดการแหล่งน้ำรวมไปถึงทำความเข้าใจกับชาวบ้านถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาปากท้องและยกระดับคุณภาพชีวิตครับ ล่าสุดในปีนี้ได้เปิดระดมเงินทุนนะครับเพื่อจัดหาอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นในการป้องกันและควบคุมไฟป่าประกอบด้วยเครื่องเป่าลมหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า มีป้ายรณรงค์เลิกเผาป่าเพื่อมอบให้กับอุทยานแห่งชาติแม่ปิงและเทศบาลตำบลบ้านก้อในช่วงฤดูกาลเผาป่าที่กำลังจะมาถึงครับ
พื้นที่เนี้ยคือพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงเขตรักษาพันธุ์สัตว์อมก๋อยแล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์แม่ตื่นเนี่ยนะเป็นสามป่าที่ห้อมล้อมเขื่อนภูมิพลถ้านับสามป่าเนี่ยมันมีไฟซ้ำซากที่สุดในประเทศแหละ แล้วเราก็คิดว่าน่าจะทำตรงนี้เป็นพื้นที่นำร่องแล้วก็เลยอยากเชิญชวนประชาชนให้มีส่วนร่วม ปีนี้อุปกรณ์ที่ต้องซื้อเนี่ยไม่เยอะนะครับแล้วก็แต่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะไปใช้กับเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านที่เขาร่วมป้องกันไฟ เราก็อยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมเนี้ยว่าเออเขาได้อุปกรณ์เหล่านี้มาจากมาจากคนที่เห็นค่านะในสิ่งที่เขาทำเพราะอยากเขามีกำลังใจที่จะที่จะป้องกันไฟป่าปีนี้ถ้ามีไฟจุดขึ้นมายังเล็กๆอยู่เนี่ยก็พยายามเข้าไปแล้วดับมันนะครับ
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะร่วมสมทบทุนนะครับก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ผ่านทางเว็บไซต์ เทใจ ดอท คอม ครับได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ โดยโครงการนี้ตั้งเป้าที่จะลดการเผาป่าในพื้นที่ลงให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นแทบจะทุกปีนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ทางภาคเหนือของไทยนี่คือโครงการดีๆโครงการล่าสุดที่เกิดขึ้นนี่เป็นความเคลื่อนไหวและเป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารสาระความบันเทิงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านทางหน้าจอ Mono twenty-nine แล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์ของเราในทุกๆแพลตฟอร์มสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ